พ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ ขอใช้คำว่าเกษตรไทยชายแดนนะครับ อยากจะมา ถอดแกนนะครับ ถอดแกนเครื่องตัดหญ้า นะครับ มา ชโลมจาระบี นะครับ เนื่องจากว่าเวลาเราตัดไปนะครับ นะมันสั่นมันคางกึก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 นะครับมันคางแล้วก็สะบัดนะครับ เดี๋ยวมาซ่อมบำรุงดูซิว่ามาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ฝึกนะครับว่ามันถอดได้ไหมอุปกรณ์ก็จะมีแค่ นะครับนะประแจหกเหลี่ยมนะครับประแจหกเหลี่ยม2ตัวนี้ นะครับนะก่อนอื่นนะครับ เรามาถอดตัวนี้ก่อนนะครับ วานผู้รู้ด้วยนะครับนะให้เข้ามาคอมเมนต์นะครับ บอกหน่อยว่าผมทำถูกหรือเปล่านะครับ เป็นขั้นฝึกหัดอย่าว่ากันนะครับท่านผู้ชมครับนะมาขอ คำแนะนำด้วยนะครับก่อนอื่นผมก็ถอดไว้นะครับนะเอาที่ล็อกแกนบูทเอ้ยไม่ใช่แกนบูทที่ล็อกหัวเกียร์นะครับหัวเกียร์รุ่นนี้รุ่น 411 นะครับผมได้ถอดออกมาแล้วนะครับ ใช้ประแจหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับ ตัวเล็กเนี่ยนะครับถอดออกมาแล้วมาเก็บไว้ทำไมมาทำพื้นที่แคบผมต้องการทำพื้นที่ที่ไม่เปื้อนหญ้านะครับ เราร่องรอยเราตัดหญ้าไปแล้ว แล้วก็ถอดอีกตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชม นะครับ นะถอดมาอีกตัวหนึ่ง จะเห็นว่าร่องรอยการตัดหญ้าของเรานะครับ ถอดมาอีกตัวหนึ่ง นะครับนะร่องรอยการตัดหญ้าของเรายังมีอยู่ แล้วก็ถอดตัวล็อกหัวเกียร์ นี่คือหัวเกียร์นะครับของรุ่น 411 นะครับ ถอดออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งนี้ก็ใช้ นะครับนะ ผิดตัวนี้สิครับประแจหกเหลี่ยมตัวนี้นะ สวมเข้าไปพอดีเลยเขาจะแถมมากับชุดที่เขาขายมานั่นแหละนะครับอย่าทำหายแล้วกัน ถ้าหายก็ไปหาซื้อใหม่ได้ มีเยอะแยะ แล้วก็ถอดหัวเกียร์ท่านผู้ชมนี่คือหัวเกียร์ถอดออกมาง่ายๆครับนี่หัวเกียร์นะถ้าท่านผู้ชมจะเปลี่ยนก็ หาซื้อตามท้องตลาดนะครับ หาซื้อตามท้องตลาดได้เลยอ้าวเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตอนนี้โอ้โห หัวเกียร์นะครับข้างใน นะก็จะเป็นร่องรอยแบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็น นะครับเฟืองฟันเฟืองของมันนะของ แกน นะครับแกนเครื่องตัดหญ้าผมเอาสดๆเลยนะ มือสดๆเลยนะครับ เพื่อนก็คือเพื่อนดูเป็นกำลังใจให้ผมด้วยถอดออกมาง่ายๆนะครับท่านผู้ชมดูครับ นี่ผมค่อยถอดเห็นไหมครับว่าร่องรอยนี่คือร่องรอยที่เป็นรอยๆตรงนี้เข้ามาใกล้ๆหน่อยครับนี่ครับท่านผู้ชมนี่คือร่องรอยของบูทเขานะครับบูทนะ ถอดออกมาปึ๊บ นะครับ ผมจะทาเลยนะครับนะผมจะค่อยๆทาแล้วก็สวมเข้าไปเลยเพราะผมเป็นมือใหม่นะครับ ผม ไม่ถนัดเรื่องช่างนะครับ บอกตรงๆว่าไม่ถนัดเลย ผมก็จะทาเข้าไป นะให้มันลื่นนะครับ ทาตรงแกนตรงบูทนะครับ ตรงร่องรอยบูทเนี่ย ที่มันเป็นรอยอยู่เนี่ยนะครับนะแล้วก็จะชโลมพวกนี้หน่อย ไม่ให้มันแห้งนะครับ ไม่ให้มันแห้งนะครับ เวลาตัดไปนะครับ เวลาชามคาร์ดมันจับปุ๊บกับอันตัวอะไรนะครับ นะตัวแกนก้านของมันเนี่ยนะครับนะเวลามันจับชามคาร์ดจับถ้วยคาร์ดจับเนี่ยนะครับ มันจะได้ลื่นไหล นะครับ ลื่นไหล
รถผ่านบ้านครับ
นะมันตัดจะได้ไม่สั่นคลางนะครับท่านผู้ชม
เล็กมีใหญ่มีสามลูก 50 มีแม้ใหญ่กว่าที่มีแล้วกันแตงโมไม่สนใจครับ
นะ หันหน้ามาหาผมหน่อยสิครับ ไปเอาแต่เครื่องอย่างเดียวไม่เห็นหน้าเลยว่าคนทำเป็นยังไงเกษตรไทยชายแดนหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับเอาลองดูนะครับผมก็จะชโลม <coughs> ขออภัยครับ ก็จะมีเสียงเข้ามา
ครับจะเป็นด้านแต่ครับกิโลต้าพันใหม่ลายยาวครับรสชาติหวานคล้ายสายน้ำผึ้งครับ
มีอะไรครับมาขายโอ้แตงโมครับแตงโม แตงโมลูกใหญ่ๆด้านนู้นนะครับก็ขอให้ขายดี
สนใจได้แตงโมไหมได้ยินเสียงครับ
ขายดิบขายดีนะครับแตงโมนอกเรื่องไปนิดนึง นะครับจะได้ไม่เครียดกับการทำงานนี่ผมก็ชโลม
ครับเล็กมีใหญ่มีโตโยต้าได้ยินเสียงแล้วก็ด้านแต่ครับ
นะครับ ชโลมเข้าไปในแกนบูทของเขา
กำลังได้คลื่นสู่บ้านครับความลักษณะใหญ่แล้ว
ในแกน เครื่องตัดหญ้าของเรานะครับดูแลรักษาเขา นะครับ เห็นไหมครับมันจะมีอยู่
เราจะไปตาด้านหน้าก็ได้ยินเสียงครับจิตไม้จิตมือเข้าสวนเข้าไร่ครับได้ยินเสียงด้านแตงโมครับ
สี่ช่วงด้วยกันนะครับท่านผู้ชม นะมันจะมีบูทจับอยู่ 4 ช่วง4ตัว
เราส่งสัญญาณทักทายก่อนครับได้ยินเสียงแล้วก็รถผ่านบ้านครับ
นะครับ ครับ
ให้สัญญาณเรารู้แล้วจอดรอนะครับโตโยต้าครับ
ดูนะครับ จะถอดออกมา
เล็กใหญ่
ผมไม่มั่นใจว่าเวลาใส่กลับคืนผมจะใส่กลับคืนได้ไหม <laughs> นะ ครับ นี่ไงครับท่านผู้ชม
รถผ่านบ้านแล้วก็ให้สัญญาณเรารู้แล้วจอดรอ
นี่คือแกนบูทที่ด้านนี้ก็จะไปสวมอยู่ที่ นะครับติดกับถ้วยคาร์ดชามคาร์ดอยู่ด้านนู้นนะครับท่านผู้ชม นี่ก็รอย บูทอีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่หนึ่งอยู่ด้านในนะครับ
สัญญาณเรารู้จอดรอนะครับ
เอาละทีนี้ ผมก็ชโลมแล้วนะ ชโลมให้เขาได้หล่อลื่นหน่อย นะครับนะเวลาตัดเข้าไปแล้วมัน เสียงมันคัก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 นะครับ นะ เนื่องจากว่าเราก็ไม่ได้เอาเขาออกมา ชโลมจาระบีสักที นะครับไม่ได้เอาเขาออกมาชโลมจาระบี เอาละ ผมชโลมจาระบีเพิ่มความหล่อลื่นแล้ว มาเป็นกำลังใจว่าผมจะแหย่เข้าได้ไหมเอาละตัวที่หนึ่งเข้าไปแล้วครับ ตัวที่หนึ่ง ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมดูตัวที่สองตัวที่สองเข้าไปแล้วครับท่านผู้ชม ตัวที่สามตรงตัวที่สี่ <coughs> ขออภัยก็จะไม่ยากนะครับ นะถ้าหนึ่งสองเข้าไปแล้วตัวสามตัวสี่ไม่มีปัญหานะครับ <coughs> ขออภัยครับ นะครับ นี่ครับก็จะเข้าไปนี่ครับสุดแล้ว เข้าไปก็จะ ฟังเสียงก็จะลื่นนะครับมีเสียงจระบีนะครับในการที่จะ <coughs> เข้าไปชโลมตอนนี้ผมหมุน ตอนนี้ถ้วยคาชามคาตอนนี้หมุนตามแล้วครับ แสดงว่าเข้าถูกล็อกแล้วท่านผู้ชม นะเข้าถูกล็อกเอาละต่อไปก็เป็นขั้นตอนการประกอบกลับคืนนะครับประกอบกลับคืน เอานะครับประกอบกลับคืนนี่ผมหมุนแล้วนะครับนี่ไม่มีเสียงคึกคักคึกคักคึกคักแล้วนะครับไม่มีเสียงคลางสั่นแล้ว นะแสดงว่า นะครับ เราดูแลไปในลักษณะนี้ดูแลไปเรื่อยๆนะครับ อุปกรณ์เครื่องมือช่างของแต่ละอย่างถ้าท่านดูแลเรื่อยๆสม่ำเสมอมันจะใช้และอยู่กับเราไปได้นานนะครับท่านผู้ชมต่อไปก็ใส่หัวเกียร์กลับคืนเลยนะครับใส่หัวเกียร์กลับคืน ครับนี่ก็มีจาระบีอยู่ข้างใน เนาะ ผมค่อยมาอัดหัวเกียร์อีกทีนึง นะครับสวมหัวเกียร์กลับคืนไปเหมือนที่เราถอดออกมาเมื่อสักครู่ <coughs> เรียบร้อย <coughs> ขออภัยนะครับ เราก็ใส่ น็อต ล็อกหัวเกียร์กลับคืนไปครับ น็อตล็อกหัวเกียร์กลับคืนไป ตัวนี้เข้าไป ตัวที่สอง เข้าไปอีกเช่นเดียวกันท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว นะครับเราเอาประแจหกเหลี่ยมหมุนเข้าไปและ นะครับตัวล็อกข้างล่างอีกหนึ่งตัว โอเคครับท่านผู้ชม นะ คลิปนี้ <coughs> หวังว่าคงจะเกิดประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ใช้อุปกรณ์เครื่องตัดหญ้าพวกนี้แล้วเกิดอาการสั่น คางเสียงคางคือเครือ สะเทือน นะครับสะท้านอยู่ที่แกน นะครับเครื่องตัดหญ้าแล้วก็เกิดความร้อนข้างในนะครับนะบางครั้งมันส่งผลให้หัวเกียร์นั้น <coughs> สั่นไปด้วย นะครับขออภัยนะครับไอแสบคอนะครับนะสั่นไปด้วยก็เป็นช่องทางหนึ่งที่เราจะต้องมาดูแลรักษาเขาแล้วอุปกรณ์เหล่านี้จะอยู่กับเราไปนานๆครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ นะครับให้ทุกท่านนั้นได้กลับมาดูแลเครื่องมือการเกษตรของเรานะเพื่อได้อยู่กับเราและใช้ไปนานๆครับนะ ฝากติดตามด้วยนะครับแชร์ออกไปเยอะๆกดกระดิ่งกด Subscribe นะคอมเมนต์กันเข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนทำช่อง YouTube ต่อไปครับในวันนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ